ปีที่แล้วเนี่ยปีสองพันยี่สิบสามเนี่ยพี่อามีนทำยอดขายไปได้เท่าไหร่ครับผม
ยอดขายประมาณสาม สามถึงสี่แสนค่ะ
ก็ประมาณสามถึงสี่แสนนะครับผมอัลฮัมดุลิลละห์นะครับก็ถือว่าเป็น
ใช่หรอ
ยอดขายที่หลายๆคนอาจจะดูว่ามันมันไม่ได้เยอะมากนะครับผมแต่ว่าสำหรับ Shuhada แล้วเนี่ยเราพยายามมาพูดความจริงกันนะครับว่าการขายออนไลน์เนี่ยถ้าเกิดว่าขายปกติแล้วมันจะอยู่ได้ที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็เราพยายามแสดงให้เห็นหลายๆมุมนะครับว่าไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำยอดขายได้ เจ็ดแปด หลักเหมือนแบรนด์อื่นๆที่เขาโฆษณากันนะครับเราพยายามเอาความจริงมาพูดว่าขายกับ Shuhada แล้วมียอดขายเท่าไหร่จริงๆแล้วก็ชีวิตพัฒนาขึ้นไปยังไงบ้างจริงๆนะครับผม
ก่อนนี้ก็คือเคยเป็นครูที่สอนอัลกุรอานแล้วก็ฟัรดออีนะคะ
อืม อืม
ซึ่งเคยสอนนี้มาประมาณสิบกว่าปีแล้วค่ะหลังจากนั้นก็คือควบคู่กับการเป็น
อืม
แม่บ้านที่ดูแลครอบครัวเพราะว่าสามีก็คือไม่ให้ไปทำงานที่ไหนอยู่มาวันนึงเราก็อยากที่จะช่วยเหลือสามีในด้านของ
อืม
ค่าใช้จ่ายแล้วก็
อืม
เลยหามองหาว่า จะเริ่มทำจากอะไรดี
อืม
หลังจากนั้นก็คือไป ลองขายสินค้าออนไลน์ดู อย่างแรกคือเริ่มจากแรกคือแบรนด์มุสลิม
อืมเป็นแบรนด์มุสลิม
เป็นแบรนด์มุสลิมใช่ค่ะเราเลือกจากเลือกจากแบรนด์มุสลิมก่อนแล้วก็สินค้าทุกตัวในแบรนด์มุสลิมเราก็เชื่อว่าฮาลาลอยู่แล้ว
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วแล้วก็เราได้ลอง ลองสินค้าทุกตัวแล้วเราเห็นผลดีจริง
อืม
เราก็ เอ่อเราก็สามารถที่จะแบบบอกต่อได้อย่างเต็มที่ ค่ะก็คือชอบในความที่แบบบริหารงานเป็นองค์กรมุสลิม
อืม
ที่ใช้ศาสนา
อืม
เข้ามาบริหารงาน
อืม
อย่างแบบเต็มรูปแบบ
อืม
ก็คือล่าสุดเราได้ เก็บเป็นเงินก้อนจนสามารถไปซื้อที่ดินแปลงเล็กๆเพื่อที่จะปลูกบ้านในอนาคตได้
อืม อืม
ใช่ค่ะก็คือเป็นเงินที่แบบเหมือนเงินสะสมไปเรื่อยๆ
ครับ
อีกอย่างหนึ่งก็คือได้ซื้อรถคันคันแรกของครอบครัวเราเพราะว่าลูกเราก็สามคนไปไหนมาไหนมันก็ลำบาก
อืม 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 อืม
เราก็เลยตัดสินใจซื้อรถเป็นเงินแบบเงินสดเงินก้อนเลยก็คือเก็บเก็บรวบรวมรวบรวมไปเรื่อยๆจนกระทั่งอ่าได้
อืม
ได้ซื้อรถคือชีวิตที่ เอ่อเมื่อก่อนเนี่ยขับมอไซค์วิ่งส่งของ
อืม
อะไรเงี้ยแล้วคือลูกนั่งซ้อนมอไซค์ไปด้วยกันทั้งหมดไปไหนมาไหนก็คือมัน
อืม อันตรายอีก
ใช่ค่ะแต่ก็ก็ถือว่าทำดีละที่แบบเราให้ผ่านความยากลำบากมาแล้ว
อืม
แล้วก็ได้รับความสะดวกสบายในตอนนี้ก็คือพอขายออนไลน์แล้วก็เราก็มีเงินเก็บในส่วนนี้ก็ไป
อืม
ซื้อรถทำให้เราได้เดินทางอย่างสะดวกมากขึ้น
เป็นการซื้อเงินสดเลย
ใช่ค่ะ
อืมมาชาอัลลอฮ์เลย